อ้าวเจ้า FC มาแล้ว
ได้หรือบ่ถ้าได้แล้วปิ้นหน้าใส่กันบ่ดิ ถ้าได้แล้วปิ้นหน้าใส่กัน บ่ถาบอกรถเด้อ เพราะว่าเคยประสบการณ์มาแล้วตามเบิ่งมานี่ เคยพูดแล้วบ่ตามจอบอยู่กับฮานมังกรดำหั่น เกาะแขนกันไปคืนมือนั่นน่ะนะตัวไอ้เฮ็ดน่ะนะ ไปนำกันแล้วคืนมือนั่นน่ะแต่ไอ้ไปทางน้องไปทาง บ่บอกหลายดอกเอาคันฮู้เลย ลอยบาทเดียวเลย ผู้ใดลอยก้อน อธิษฐานเอา สิได้ลูกยิงลูกชายกันละแล้วแต่ โอ้ยผู้ชายต้องลอยเลยแล้วเนาะ เจ้า ได้บ่สำหรับคันบ่ได้ละให้ซอย เจ้า เอาเก็บจอกก่อน โอ้มีไม้อีกบ่เอามีไม้ก็เอาไม้มาดิ แบบเก่าเอาสายมือมาดิพอมันเป็นสองจอกเดี๋ยวเอาสายมืออีกมาดิโอเค คิดว่าจอกนี้เอาวางยาดิ แนวนี้นี่ใครได้เราก็บ่หาสอนยากดอกอันนี้นี่มันง่ายดอก เพราะว่าเคยประสบการณ์มาแล้วตามเบิ่งนี่ <laughs> คันเจ้าสาวกินบ่ได้เจ้าบ่าวซอยก็ได้บ่เป็นหยังคันว่าผู้อื่นซอยมันสิยาก ซอยหลายคนบ่ได้เด้ เอาเก็บจอกก่อนเก็บจอกก่อน FC เฮาเก็บจอกก่อน บ่แม่นเก็บดอกยืมจอกมันไปก่อน ฮู้แล้วติบัดนี้ FC ของในโต๊ะได้ตั้งฮู้แล้วบ่ดิกิจกรรมเฮาสิเฮ็ดในบ้านนี่ฮู้แล้วเนาะ คือสู่เบิดทุกฐานแล้วบัดนี้ถ้าฮู้แล้วก็เอาแบบเก่าหั่นแหละปิ้นหน้าใส่กันแบบเก่าหั่นแหละ ปิ้นหน้าใส่กันแบบเก่า เนาะ มือซ้ายจับบ่ามือขวาจับแอวบัดนี้แต่บ่ให้ลงกายแอวเด้อซ้ำแอวก่อน คันลงกายหั่นพอดี ติดถีบได้ยามกลางเว้นนี่ พอดีฝนตกอีก เกียบเนาะ FC เฮาฮู้แล้วเนาะเสาสองแรงสองนี่คือสิเคยเห็นแล้วเนาะ โอ้ยมันซื้อเสาโพดพุ่นน่ะยับไปหั่นก่อนหน่อยนึงพุ่นว่า FC พุ่นว่า จะได้ตั้งเสาหยาดเด้ เสากับเสากลางสับ <laughs> ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวนี้นี่ สิให้โอกาสให้เจ้าบ่าวออกนาไปก่อน เพราะว่าเจ้าบ่าวที่ยากบ่ยากก็ใจลอยอยู่แล้วเนาะ มอบให้เจ้าบ่าวเพิ่นออกหน้าไปก่อน นับพอสามเด้อบัดนี้เด้อบ่ต้องมีสองเคิร์ฟสองเคิร์ฟดอกมีแต่นับพอสามไปเลยโดด <laughs> เอา3 2 1แบบเขาดาวนะ เอา บ่โอเค เอาเกียร์ไปดิยังอีกเบอร์นึงอันนั้น 50% ได้ดิ ยังอีก 50% เตรียม 1 2 3 โอ้ย บ่ຖືກບາດນີ້ ໂອ້ຍ ຜິດກົດຈະລາຈອນບາດນີ້ ເສັດ ປັບໃໝອີກຈອກໜຶ່ງ ເອົາຈອກໜຶ່ງບາດນີ້. ໂອ້ຍ ຊ້າຍຂວາຈັ່ງໃດລະບາດນີ້ ແລ່ນ ໂອ້ຍ ແລ່ນຜິດພາດຢ່າງໃຫຍ່ບາດນີ້. ມີລົດໃຫຍ່ບໍ່ແລ່ນຜ່ານໄຟແດງບາງຢ່າງເນາະ ຄັນຜ່ານພໍດີອີກ. ຈອກໜຶ່ງ ຜິດກົດຈະລາຈອນ. ໂອ້ ຄັນປະທ້ວງເກືອບໄປບາດນີ້. ມືກອງກໍເຫັນເສີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ມືກອງແບບວ່າໂຣແມນຕິກຂະໜາດ.
ເອົາບໍ່ຄວນເອົາຜູ້ຊາຍທີ່
ແມ່ນແລ້ວ. ເອົາໃໝ່ ບໍ່ຕ້ອງນ້ອຍໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາໃໝ່. ຢາກບໍ່ຢາກກໍເປັນຂອງເຮົາຢູ່ແລ້ວ ບໍ່ຕ້ອງນ້ອຍໃຈດອກ. ເອົາ ກຽມບາດນີ້ ຈື່ເລີຍຕິເນາະ ຈື່ເລີຍເນາະ. ໂອເຄ ກຽມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ປະມານ 50% ເອົາ ບາດນີ້ ວ່າທີ່ເຈົ້າສາວ ບາດນີ້ຊິຕອບແທນແນວໃດບາດນີ້? ຕ້ອງເປັນເຈົ້າສາວເປັນຜູ້ບຸກອີກເດ້ບາດນີ້. ບາງຢ່າງເຈົ້າບ່າວເປັນຜູ້ບຸກເນາະ. ກຽມ ນັບຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ຮອດສາມຄືເກົ່າເນາະ. ເອົາ ກຽມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ໂອ້ຍ ເຈົ້າສາວກໍໃຈລອຍຄືກັນເດີ. ຢ່າຊິເຮັດຜິດກົດຈະລາຈອນຄືວ່າຢ່າໄດ້ ຈະລອຖືກຈອກອີກໄດ້ນີ້. ເອົາ ບາດນີ້ນັບອີກເບິ່ງໜຶ່ງບາດນີ້ເນາະ. ເອົາ ກຽມ ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ. ອັນນັ້ນກໍສາມຄືກັນນັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ນັບສາມເທື່ອ ເອົາ ໄດ້ແລ້ວເນາະ. ຄັນໄດ້ແລ້ວ ຄຳນັບກັນກ່ອນ ຄຳນັບກັນກ່ອນ. ເຈົ້າ ເອົາ ເຊີນ ບາດນີ້ ຮັບແຂກຮັບຄົນໄດ້ໂຕໄດ້ຕັງເດີພີ່ນ້ອງເດີ.